โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวมากันแบบไวๆเร็วๆนะครับ เพราะว่าคำถามเป็นคำถาม ที่เคยทำคลิปไปแล้ว อืม แต่พี่ก็อาจจะไม่ได้ดูหรือไม่มั่นใจต้องการความมั่นใจ ถามประมาณว่าผมใช้น้ำยาล้างล้างหัวฉีดตัวไหนที่เป็นตัวจบสำหรับผม แล้วก็ ควรใช้ปริมาตรอะไรเท่าไหร่ อืม ผมจะมาแนะนำก็คงไม่พ้นอันเดิมที่ผมใช้อยู่ใช้ประจำแล้วก็ใช้มาตลอดนั่นก็คือแบรนด์ Libitu นะครับ Libitu ที่ผมใช้อ่ะ ส่วนตัวเลยนะ ผมใช้ แปดร้อย อี เป็นหลัก ซึ่งตัวรองๆตัวน้องๆเขาอะเนี่ยผมก็ใช้มาเป็นรถมาเป็นแสนโลแล้วนะ ก็ใช้มาก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องหัวฉีด หรือก็ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องปั๊มติ๊กอะไรเลย ใช้มาตลอด ใช้ แทบเรียกว่าแทบจะทุกถังดีกว่า จะบอกว่าทุกถังมันเวอร์ไป มันมีบางถังก็ไม่ได้เติม บางถังก็ลืมเติมอะไรแบบนี้ขี้เกียจเติม อืม จะบอกว่าใช้ทุกถังมันก็เวอร์ไปนะครับ อันนี้เราพูดตามหลักความจริง ผมใช้ตัวนี้มาตลอด ซึ่งตัวแปด ไอ แปดหนึ่งหก อี เนี่ยก็เคยใช้แล้วก็ถามว่ามันเหมาะกับใคร มันเหมาะกับสำหรับคนเริ่มต้น หรือคนที่ ไม่เคยใช้อยากจะลองใช้ดูก่อนไม่มั่นใจอะไรแบบนี้ใช้แล้วดีไหม ถ้าใช้ดีก็ค่อยมาขยับเป็นตัวนี้ แปดร้อย อี สามร้อย มิลลิลิตร เท่ากันทั้งคู่นะครับ ทีนี้บางคนก็จะบอกว่า เอ้ย พี่ไม่ลองโอเมก้า ผมลองแล้วครับ ผมเปรียบเทียบความคุ้มค่าแล้ว แล้วก็ไม่รู้นะ โอเมก้าผมคิดว่ามันเราไม่สามารถเติมได้ทุกถังอ่ะ อืม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเรื่องทุนทรัพย์หรือ อ่า การทำงานของมันก็แล้วแต่ มันอาจจะมีรวนๆบ้างนะครับ ผมไม่รู้นะ คนอื่นเป็นไหมแต่ผมเป็น ผมก็เลยใช้ แปดร้อย อี ตัวนี้ แล้วก็ไม่รวนนะครับ ไม่รวน คือใช้ได้ตลอด ไม่มีว่าใช้แล้วเครื่องแบบเฮ้ย เครื่องรอบเครื่องสูงอะไรแบบนี้นะครับ แปดหนึ่งหก อี ก็ไม่มีนะครับ มันเหมาะกับคนงบน้อยหรืออยากจะลอง ผมแนะนำ แปดหนึ่งหก อี สำหรับคนที่อยากอยากจะจบเชื่อผม ฟังผม มีผมเป็น อ่า เป็นตัวตัดสิน เป็นตัวทดลองให้ ก็ไป แปดร้อย อี เลย ราคามันต่างกันแบบเท่าตัวกว่าๆเลยอ่ะ อืม แต่ว่าถามถึงความคุ้มค่า อ่ะ ผมจะอธิบายให้ฟังอย่าง แปดหนึ่งหก อี เนี่ย แปดหนึ่งหก อี อ่า เอาตัว แปดร้อย อี ก่อนนะครับ มันใช้ หนึ่ง ลิตรอ่ะ ใช้ สามมิลลิลิตร นะครับ เพราะฉะนั้นถังหนึ่ง พี ซี เอ็กซ์ เราเนี่ยมี แปดจุดหนึ่ง ลิตรใช่ไหม อืม เราก็ใช้ ยี่สิบสี่ มิลลิลิตร ยี่สิบสี่ มิลลิลิตร กับกระป๋องนึงเนี่ย มันได้ทั้งหมด ถ้าเติมทุกถังนะ ถ้าว่าเงินประมาณ ห้าร้อย บาทบวกลบเนี่ย ไม่เกิน ห้าสิบ บาทเนี่ย ตีได้ว่า ห้าร้อย อ่ะ คุณใช้ได้ สิบสอง ถัง อืม สิบสอง ถัง ถ้าคุณใช้รถแบบ อ่า อาทิตย์หนึ่งคุณเติมน้ำมันเต็มถังหนหนึ่งอ่ะ ก็คือคุณสามารถใช้ได้ สาม เดือนอ่ะ เออ สามเดือนกับ ห้าร้อย บาทกว่าๆ หรือ หกร้อย บาทอ่ะ ตีซะว่าเดือนละ สองร้อย เดือนละ สองร้อย หักลบออกแล้วก็วันละ เจ็ด บาท อืม สำหรับ แปดร้อย อี แล้วมันแรงจริง แล้วมันสะอาดจริง ทำ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจริง เติมได้ทุกถังจริง ไม่รวน ไม่ ไม่มีอาการ ไม่ต้องไปกลัว เออ วิธีการใช้งานก็เนี่ย มันก็ใช้หลักเนี่ยนะครับ ใช้แก้วเป๊กเอานะครับ ซื้อตามร้านอะไรก็ได้ ร้าน ดี ไอ วาย ร้านอะไรก็ได้ มันมี แล้วก็มาเติม ถ้าใช้ แปดร้อย อี ก็ใช้แค่ ยี่สิบเจ็ด มิลลิลิตร ถ้าใช้ แปดหนึ่งหก อี มันจะใช้ ห้า มิลลิลิตร ต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตร อืม ถ้าเป็น แปดหนึ่งหก อี อ่ะ ก็ตีซะว่า อ่า ห้ามิลลิลิตรต่อน้ำมันลิตรใช่ไหม เต็มถังก็จะใช้ สี่สิบมิลลิลิตร สี่สิบมิลลิลิตรก็เท่าว่าใช้ได้เจ็ดถัง อืม ใช้ได้เจ็ดถัง ก็ถือว่าคุ้ม อืม ผมแนะนำ แบบนี้นะครับ แล้วก็จบเลย คือผมจะไม่เปลี่ยนน้ำมัน เอ้ย น้ำยาล้างหัวฉีดไปไหนแล้ว อืม หรือใครจะใช้แบบหลอดดึงก็ได้ แต่ว่าตอนเติมเสร็จแล้วอะมันสะดวกใช่ไหมแต่ว่า เช็ดทำความสะอาดไอ้ลูกยางดำๆมันด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะกัดแล้วก็ยางมันอาจจะบวมได้ อืม อาจจะนะ ผมแนะนำนี้ว่าถ้าใครใช้หลอดอะ ให้ให้เช็ดด้วย แต่ถ้าใครใช้แก้วก็คือเทสามารถเทใส่แก้วแล้วก็เอาจากแก้วนะ เทใส่ถังได้เลยนะครับ จบจบใช้ง่ายไม่ไม่ไม่มีปัญหา แปดร้อย อี สามมิลลิลิตร ไม่ควรเกินนะ ต่อน้ำมันหนึ่งลิตร อืม ก็คือหนึ่งถังใช้ ยี่สิบสี่มิลลิลิตร ส่วน แปดหนึ่งหก อี ห้ามิลลิลิตร ต่อน้ำมันเครื่อง เอ้ย น้ำมันเชื้อเพลิงหนึ่งลิตร ถังหนึ่งก็คือใช้ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ราคาต่างกันเท่าตัวหนึ่งประมาณ เอ่อ ร้อยกว่าบาทกับ ห้าร้อย อืม ตัวจบไปเลย แปดร้อย อี ลิงก์ใต้คลิป สวัสดีครับ